หมอก เน่เน่เน่ไปไหนไปไหน
ไม่ต้องจับ
สีหมอกถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ ต้องกลับกล้องแบบนี้โอ้โหตัวนางยาว
เอามือออกขอพี่จับขาตัวเอง
สีหมอก ฉลาดแดดร้อนมากินอยู่แต่แถวร่มนี่เลยจ้ะ
หนึ่งจับคอตัวเองไม่งั้นพี่จะไม่อุ้มนะจับคอตัวเอง จับคอตัวเอง
สีหมอกครับ
เอามาได้อีกครั้ง
สีหมอกชอบกินใบข่อย
มาเร็ว
กินใบข่อย ใบข่อยออกมาใหม่ๆนี่ชอบมาก
หนูหนักมาก ไป
คนอื่นมาหากินหญ้า สีหมอกมากินใบข่อย
จับคอตัวเอง อีกข้างหนึ่งด้วยนะไม่
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ เด็กชายสีหมอก
ปล่อยมือเอง
ไหนหันหน้ามาซิอร่อยไหม
รอบสุดท้าย
เอ้ย อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ไป หนึ่งจับคอตัวเอง
สีหมอกอร่อยไหมครับ มา วิเบลบ เย่
หยิบขาแล้วหนึ่งขาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูซี่มา ลูซี่มา เฮ้ย ลูซี่มา นู่นน่ะ นู่นน่ะ
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
เห็นไหม ลูซี่มา เห็นไหม
ยิง
ลูซี่มาหาอะไร
ขอพี่จับ
ลูซี่มาหาสีหมอกเหรอ
นะต่อยนะต่อย นะต่อยหนึ่งจับ